ของมันน่าจะเข้าต้นเดือนนะครับแต่ว่าคุยว่านู่นนะครับ สิบห้ามกรายี่สิบมกรา
สวัสดีค่ะแม่นิว ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วแม่นิวทานอะไรเสร็จแล้วเหรอ อะไรเสร็จแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นซื้อของ มาชมสวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่นิว ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับเลิฟหนึ่งค่ะ ขอเวลาไม่นาน อ่า ขอบคุณแม่นิวมากๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่คนเข้ามาเดินออกกำลังกายกันค่ะ <chuckles> แม่นิวบอกว่าทานแล้วค่ะพี่ไก่ค่ะ แล้วอิ่มแล้วเหรอ แล้วทานน้ำอะไรแล้วหรือยัง เดี๋ยวติดคอ <chuckles> ร้อนหรือหนาวคะ อ๋อ ต ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็ ร้อนนะ อากาศ ก็จะประมาณ สามสิบสาม องศาค่ะ ที่ ที่ ที่เมืองปทุมนะ เอ่อ สวัสดีค่ะ คุณละวีนะคะ คุณละวี ขอบคุณคุณละวีมากๆค่ะ แม่นิวก็ทักทายพี่เหนือละวีนะคะ มาชมสวนยามเย็นค่ะ ไม่ได้ส่งงานพี่เข้ามาหลายวันแล้วค่ะ วันนี้เลยต้องเข้าสวนซะหน่อย แสงอาทิตย์ก็ยังแจ่มอยู่ ก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ แต่ก็มีคนมาเดินออกกำลังกายกันเยอะค่ะ คุณนันเกษตรชาวสวนขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่นิวก็มอบหัวใจ กอดๆมาให้ค่ะ คุณนันเกษตรชาวสวนมอบเลิฟสองให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆ คุณนันเกษตรชาวสวนฝากฝากข้อความไว้ก็ได้นะคะ พี่ไก่ได้ตามกลับได้ถูกค่ะ แม่นิวก็สวัสดีคุณนันนะคะ คุณนันก็ทักทาย ทุกทุกท่านเลยนะคะ คุณนันก็ทักทายคุณละวีนะคะ แล้วก็คุณนันก็ทักทายแม่นิวค่ะ พี่ไก่เดินเดินห่างออกมาเพราะว่าเนื่องจาก เมื่อกี้มันจะติดกับสนามเด็กเล่น แล้วก็เด็กเขาจะร้องเสียงกรี๊ดกรี๊ดกันนะคะ เสียงดังมาก เราก็เลยต้องหลบออกมา คุณเพน อ๋อ คุณเพน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณเพนสตอรี่นะคะ ก็ทักทายพี่ไก่มานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณเพนบอกว่าวันนี้ทันเนอะค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆ ตอนนี้ที่เมืองไทยก็จะประมาณสี่โมงกว่า สี่โมงครึ่งกว่าแล้วค่ะ คุณเพนบอกว่าขอบคุณเช่นกันนะคะพี่ไก่ค่ะ คุณนันเกษตรชาวสวนนะคะ ทักทายคุณเพนสตอรี่นะคะ แม่นิวก็สวัสดีคุณเพนเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย เจ อาร์ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณคุณยาย เจ อาร์ มากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเลิฟสามนะคะ คุณยาย เจ อาร์ ขอบคุณ สิบแปด ล้านดวงตาสาม love ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ ขอบคุณลมบนด้วย อ่า คุณเพนสตอรี่ก็ทักทายคุณนันเกษตรชาวสวนนะคะ แล้วก็คุณยาย เจ อาร์ ก็ทักทายคุณนันเช่นกันค่ะ แม่นิวก็ทักทายคุณยาย เจ อาร์ นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันจับไม้จับมือกันได้นะคะ คุณเพนนี่น่าจะอยู่เยอรมันนะคะ คุณเพนชื่อช่องเพนสตอรี่นะคะ บรรยากาศสวยจังค่ะ บรรยากาศตรงนี้เป็นสวนค่ะ ชื่อสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศยามเย็นค่ะ แต่ว่าแดดก็ยังแรงอยู่นะคะ ขอบคุณลูกหนอนนะคะ น้องลูกหนอนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องลูกหนอนนะคะ แล้วก็คุณ เอ่อ คุณติ๊กนะคะ น่าจะเป็นคุณติ๊ก คุณติ๊กนะคะ ห้าศูนย์สี่ห้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณติ๊กก็ทักทายคุณดันมานะคะ น้องลูกหนอนก็ทักทายคุณยาย เจ อาร์ แล้วก็คุณพรพัทลุงพากินพาเที่ยว ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆ คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะ <laughs> คุณเสน่ห์บอกว่าเลิฟสี่พี่ไก่ฮิวฮิวนะคะ คุณติ๊กก็ทักทายน้องลูกหนอนนะคะ
เมียคะ
คุณเสน่ห์ก็ทักทายเจ๊พรนะคะ คุณละวีก็ทักทายน้องลูกหนอนนะคะ คุณเสน่ห์ พี่ไก่จะขึ้นต้นไม้โชว์เลยค่ะ โอ้คงไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นไม่ไหว พี่ไก่น้ำหนักเยอะค่ะ กลัวต้นไม้หักเนาะ ต้นไม้เขาสวยๆค่ะ ต้นไม้ในสวนเขาสวยๆนะ เดี๋ยวเขาจะหักไปซะก่อน คุณละวีก็ทักทายคุณพรนะคะ น้องน้องพรพัทลุง คุณเพนสตอรี่บอกว่ากด love ให้แล้วนะคะ พี่ไก่ขอบพระคุณมากๆค่ะ น้องลูกหนอนก็สวัสดีค่ะ คุณนันนะคะ แม่นิวก็มอบน้ำมาให้สามแก้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณพรพัทลุงภากิจภาเดียว ตึก คุณละวีก็ทักทายคุณยาย เจ อาร์ นะคะ แล้วคุณเพนสตอรี่ก็ทักทาย คุณละวีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย น้องเศรษฐีก็ทักพี่เหน่นะคะ พี่เหน่หรือคุณเสน่ห์ค่ะ หรือคุณเสน่ห์ แม่นิวก็ทักทายน้องเศรษฐีนะคะ คุณติ๊กนะคะ ก็ทักทายน้องเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ บอกว่าดีจ้าอ่าคุณยาย เจ อาร์ ก็ทักทายน้องหมื่นล้านนะคะ ขอเวลาอีกประมาณห้านาทีนะคะ คุณเพนทักทายน้องเศรษฐีนะคะ แล้วก็ เจ็บคุณพรพัทลุงพากินพาเที่ยวนะคะ ทักทายพี่หมื่นค่ะ แล้วก็คุณติ๊กก็ ทักทายคุณเสน่ห์มานะคะ อีกประมาณสามนาทีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่า คุณพรพัทลุงบอกว่าขออนุญาตทักทายรวมนะคะ แม่นิวก็มอบหัวใจ กอดๆมาให้นะคะ คุณยายเจอาก็เช่นกันค่ะ มอบหัวใจกอดๆมาให้เช่นกัน คุณเพนคุณเพนสตอรี่นะคะ ทักทายคุณติ๊กนะคะ คุณเสน่ห์บอกว่าอย่ากอดเยอะ หายใจไม่ออกครับคุณยาย <laughs> คุณยายเจอาก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะมานะคะ คุณ นิคมนะคะ คุณนิคมบอกว่าพี่ไก่กุ๊กกุ๊กจ้ะพี่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย นิคม คุณนิคมนะคะ ก็ทักทายจันจันเสน่ห์นะคะ แล้วก็คุณเสน่ห์ก็ทักทายท่านนิคมนะคะ คุณละวีก็ทักทายคุณนิคมเช่นกันค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อคุณยายขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณยาย เจ อาร์ บอกว่าคุณยายไม่ได้ยินเสียงค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณคุณยายมากค่ะที่เตือนค่ะ พี่ไก่ก็คอยปิดเสียงเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ใกล้สนามเด็กเล่นเนาะแล้วเด็กเขากรี๊ดอะค่ะ เสียงเด็กกรี๊ดคุณติ๊กก็บอกว่าไม่ได้ยินเหมือนกันค่ะคุณยาย ขอบพระคุณน้องๆทุกบ้านเลยค่ะ ขอบพระคุณน้องๆทุกบ้านที่เตือนพี่ไก่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาลงแล้วนะคะ ก็พี่ไก่ก็ขอขอบพระคุณน้องๆทุกบ้าน อ่าที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พี่ไก่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ทำคลิปไม่ว่าจะคลิปสั้นคลิป short คลิปธรรมดา หรือการไลฟ์สดก็ตามนะคะ ก็ขอให้มียอดวิวปังๆนะคะ ยอดวิวปังๆแล้วมันก็จะต่อเนื่องกับการสร้างรายได้นั่นเอง รายได้ก็ปังๆเช่นกันค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบแต่ความสุขความเจริญค่ะ ก็ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณละวีด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจกอดๆที่มอบให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบายได้เลยค่ะ ขอบคุณน้องเศรษฐี ขอบคุณคุณยาย เจ อาร์ ขอบคุณคุณเสน่ห์ด้วยนะคะ น้องติ๊กด้วยค่ะ อ่า คุณพรพัทลุงนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆ อ่า ให้ดูบรรยากาศครั้งสุดท้ายนะคะ อ่า รอบๆเป็นสวน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ